พันเดียว เออมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย แปดพันแล้วตามมาด้วยห้าพันหกและตามมาด้วยแปดร้อยตามมาด้วยอีกหมื่นหก What the fuck เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกมดอกไม้ไฟวายนะครับผมเดี๋ยวเราจะรู้ตารางการแจกกันนิดนึงนะครับผมว่าตารางการแจกกันจะเป็นยังไงครับผมเนื่องจากว่าเกมนี้ไม่ค่อยได้ค่อยได้แตะเท่าไหร่ นะครับผมน่าจะแตะกับเกมใหม่ๆนะครับผมเมื่อกี้ก็เล่นเกมพวกเก่าๆกันไปก็เอาแม่งเก่าๆให้สุดกันเลยนะครับผมแล้วก็จะมาแจกสูตรกันด้วย นะครับผมอ่ะเรามา bet ที่ร้อยหนึ่งกดไปก่อนห้าบาทนะครับผม เล่นยังไงให้แตกได้เยอะๆเจอรัวๆเป็นเอ้ยแตกได้เยอะๆหรือแตกรัวๆนะครับผมเป็นจะยังไงไปดูกันก่อน นะครับผมสำหรับยูสใหม่ๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยว่าสมัครยูสใหม่มาแล้วจะแตกขนาดไหน แล้วผมมีสูตรให้ด้วยไง สูตรนี้บอกเลยมีมาไม่ค่อยพลาด เอ้ยมามีไม่ค่อยพลาดเฮ้ยถูกแล้วอะไรอันนั้นอะ โอ้ยบึ้มเบาจังอะ บึ้มเบาจังอะ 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 โอ้โหบึ้มบึ้มแบบขาดทุนมากเลยนะ ให้เรากดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอวายนะครับผมสูตรนี้ เออ กดเจอวายแล้วผมแต่แต่กดไม่ได้นะผมให้ก็กดจนกว่าจะเจอวายนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเทอร์โบกันไปก่อนเลย กดจนกว่าจะเจอวายก่อนนะครับผม อ่ะมาละ มาแล้วผมกดไปเลยครับผมวายกดเข้าไปตรงนี้นะครับผมสิบที สิบทีนะครับผมให้ได้นะครับผมกดไปเลยครับผมถ้าเจอแล้วกดไปเลยครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับผมแล้วก็จากนั้นมันจะเข้าสูตรเลยครับผมจากนั้นมันจะเข้าสูตรไปเลยครับผม เข้าสูตรไปเลยครับผม เออสองโอ้โหดูดิ โอ้ย โอ้ยสี่พัน คือหลักพันอะ คือหลักพันอะ เอาดิ เอาดิเป็นห้าสิบคือหลักพันอะ คิดว่าไงอะ หลักร้อยยังข้ามไปแล้วอะ หืม พันหนึ่งโอ้ร้อยเดียวเออโอ้เจ็ดร้อย โอ้ร้อยหกสิบ โอ้หนึ่งร้อย เมื่อกี้ทำไมมันขึ้นหลักพันเลยวะ เมื่อกี้ก็บึ้มบึ้มแบบบึ้มแบบบึ้มบ้าซอมบี้ทำไมมันบึ้มแบบงี้วะ เอาใหม่ดิ เออไปสูงสูงหน่อยมันต้องเล่นไปสูงสูงหน่อยมั้ง เออสามพัน มันใช่ปะวะจอร์จนะ คิดว่ามันใช่ไหม มันใช่ไหม ฮะ มันใช่ไหมเนี่ยจอร์จ ไปอีกรอบดิ เออสองพันสี่ เออเจ็ดพันแปดเออเก้าพันหกเออสองพัน มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ นะครับผม เออ สองหมื่นเอาเดี๋ยวผมขอขออีกทีเดียวเลยอ่ะเดี๋ยวผมขออีกทีเดียวแล้วผมพอเลย นะครับผมไป พันเดียว เออมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย แปดพันแล้วตามมาด้วยห้าพันหกและตามมาด้วยแปดร้อยตามมาด้วยอีกหมื่นหก What the fuck What the fuck bro Oh shit motherfucker ก็รับไปเต็มๆนะผมอยู่ที่ ฮึบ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  เอาละเราอยู่ที่ครับผมอยู่ที่อยู่ที่ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผมอิ่มจริง